สวัสดีครับ team Tango กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีรีวิวของหนังชื่อว่า Extraction นะครับผม ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด LIKE กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วถ้าใครอยากสนับสนุน team Tango นะครับ เราก็มีเสื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อซีซั่น1ที่เป็นเสื้อแขนยาวแล้วแขนสั้นนะครับผมเสื้อซีซั่น2ที่กำลังจะมานะครับแล้วก็ซองปืน custom ของ team Tango แล้วที่สำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้โควิดกำลังแพร่ระบาดอยู่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนใส่แมสทาง team Tango เราก็เลยจะมีแมสพิเศษนะครับผมที่เป็นลายพรางนะครับผมแล้วก็มีโลโก้ team Tango อยู่ถ้าสนใจไปที่ลิงก์ของโซเชียลมีเดียของ Team Tango ได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวหนังกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังเรื่อง Extraction นะครับผมเป็นหนังใหม่ที่เพิ่งออกบน Netflix เป็นหนังบู๊ Action นะครับหนังเรื่องนี้นะครับผมกำกับโดย Sam Hargrave produce โดย Joe and Anthony Russo แล้วก็นำแสดงโดย Chris Hemsworth นะครับผมสิ่งแรกที่ผมอยากอธิบายเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับคือว่าผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทีม Avengers เขาอยากทำ ทำไมผมถึงพูดว่าทีม Avengers เขาอยากทำล่ะครับ เพราะว่า Sam Hargrave เนี่ยเป็นผู้กำกับ stunt จากหนังเรื่อง Avengers Avengers Endgame และ Avengers Infinity War Joe and Anthony Russo นะครับผมพี่น้องสองคนนี้ก็เป็นผู้กำกับของหนังที่ผมได้พูดถึง แล้วก็ Chris Hemsworth นะครับก็คือเป็นตัวรู้สึกว่าพวกนี้เขาอยากรวมตัวกันแล้วก็มาทำหนังแอคชั่นที่มาออกที่ Netflix หนังเรื่องนี้นะครับถูกทำมาจากหนังสือการ์ตูนที่ชื่อคูวิดะนะครับหวังว่าผม ออกเสียงถูกนะครับผมเป็นหนังสือการ์ตูนที่ทาง Andy Parks แล้วก็พี่น้องรูโซเป็นคนเขียนนะครับแล้วก็ดัดแปลงมาเป็นหนังเรื่องนี้ครับ Extraction นะครับผมหนังเรื่อง Extraction นะครับผมเป็นหนังบู๊แต่เน้นบู๊มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับ Chris Hemsworth นะครับซึ่งในเรื่องนี้เล่นเป็นทหารเก่านะครับผมที่ตอนนี้เหมือนกับมาเป็นทหารรับจ้างแล้วก็ทำหลาย ๆ อย่าง แล้วภารกิจในเรื่องนี้เขาต้องไปช่วยเด็กคนหนึ่งนะครับผมที่เป็นลูกของมาเฟียที่ถูกมาเฟียคนหนึ่งจับไปไปอยู่ในเมืองหนึ่งในบังกลาเทศ Chris Hemsworth ต้องไปช่วยเด็กคนนี้แล้วช่วยออกมาให้ได้ แต่ความน่าสนใจคือของเรื่องนี้ก็คือว่า Chris Hemsworth หลังที่ไปช่วยเด็กคนนี้แล้วเหมือนกับเมืองที่เขาอยู่เนี่ยถูกปิดล้อมไว้เลย แล้วก็มาเฟียคนนี้ปิดแล้วพยายามจะหา Chris Hemsworth แล้วก็เด็กคนนี้ให้ได้นะครับผมตั้งเรื่องเนี่ย Chris Hemsworth ก็ต้องสู้ๆมันๆแล้วก็พยายามจะหนีออกมาจากเมืองนี้กับเด็กคนนี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนังที่มันมากๆ Sam Hargrave เนี่ยเป็น Stunt Coordinator แล้วนี่ก็คือหนังเรื่องแรกที่เขากำกับเองนะครับผมบอกได้เลยว่าเขากำกับฉากบู๊ได้ดีมากๆเลย เรื่องนี้นะครับ Extraction นะครับโอ้โหฉากบู๊นี่คือมันทุกอันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นเรื่องกลางเรื่องปลายเรื่องเนี่ยมีฉากบู๊ตลอดแล้วก็มันทุกอันเลย สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับฉากบู๊ของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือมันจะมี1ซีนนะครับผมที่เป็นซีนฉากบู๊ 11 นาทีนะที่ทำเป็น one take นะครับผมเหมือนกับกล้องตามแล้วกล้องไม่ cut เลยแล้วก็อยู่กับแอคชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหขับรถ ยิงปืน บู๊มีด บู๊กันในตึกนะครับผม ยาวเลยนะครับผมว่าเขาได้ทำฉากแอคชั่นแบบนี้มันมากเลย แล้วผมได้ดูเบื้องหลังนะครับของการถ่ายทำซีนแอคชั่นอันนี้นะครับแซมฮาร์เกรฟเนี่ยเหมือนกับลงทุนนะครับผมอยู่ในเหตุการณ์ที่อันตรายอย่างเช่น ตอนที่ซีนขับรถเนี่ยคุณฮาร์เกรฟนะครับเขาอยู่บนกระโปรงรถของอีกคันหนึ่งแล้วก็ขับตามแล้วก็ถือกล้องเองเลยนะครับเขาทำแบบนี้ได้ เพราะว่าเขาเคยเป็น stunt มาก่อน แล้วก็สามารถที่จะถ่ายช็อตมันๆแบบนี้ได้นะฉาก 11 นาทีนี้นะครับผมเป็นฉาก one take แต่มันไม่ได้เป็น one take จริงๆนะครับหมายความว่ามันมี cut นะแต่ไอ้ cut ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับหลอกเราว่าทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มี cut นะครับก็ทำดีมากไม่ว่าจะเป็นผ่านนู่นผ่านนี่ได้นะครับหนังเรื่องนี้นะครับทำให้ผมนึกถึง 1917นะหนังเรื่องนี้เป็นหนัง one take ทั้งเรื่องเลย ไม่ได้ one take จริงๆนะแต่เป็น one take แบบหลอกอะ1917 ทำได้ดีมากนะครับผมแต่ one take 11 นาทีนะครับผมของเรื่องนี้นะครับโอ้โหทำได้ดีจริงๆผมชอบมากๆนะครับถือว่าเป็นฉากบู๊ที่อันดับตำนานได้เลยนะครับผมเชื่อว่าในอีกหลายๆ ปีที่ผ่านมานะครับคนก็ยังพูดถึงฉากบู๊ 11 นาทีอันนี้นะแล้วนอกจากนั้นนะครับการสู้เรื่องนี้โอ้โหมันมากเลย มันทำให้ผมนึกถึงจาพนมนะทุกคนคงรู้จักจาพนมดีนะครับหรือว่าตอนนี้ทุกคนเรียกเขาว่าโทนี่จานะครับผมโอ้โหแบบซีนเนี่ยเวลาแบบ Chris Hemsworth เขาชกคนทีเนี่ยโอ้โหมันแบบเหมือนกับมันไม่ได้แบบพริ้วสวยเหมือนใน Matrix หรือว่าเหมือนใน John Wick นะครับผมรู้สึกว่าเรื่องนั้นน่ะมันยังมีความพริ้วสวย มันยังมีความแบบเซตมาดี อันนี้มันเป็นการต่อสู้แบบเถื่อน ไม่ว่าจะเป็นการยิงปับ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 นะครับผมหรือว่าเวลา Chris Hemsworth ชกหรือว่าเตะแล้วก็ศัตรูเนี่ยโอ้โหหัวเนี่ยไปฟาดกำแพงปังแล้วตกมาที่พื้นแล้วครับแล้วก็การต่อสู้ทุกอย่างโหดมากๆนะครับผมรู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าหนังนี้มันเรทอะไรนะแต่มันอารมณ์แบบแอคชั่นแบบเรท R เลยแบบโหดๆเลยนะครับถ้าใครที่ชอบแอคชั่นที่โหดเกินไปก็อาจจะดูเรื่องนี้แล้วโอ้โหมันขนาดนี้เลย มีบางซีนนะผมยังแบบขนลุกเลยนะครับ เพราะว่าฉากบู๊มันโหดมากๆเลยนะ อย่างที่เอ่ยไปนะครับแซมฮาร์เกรสเป็นผู้กำกับ stunt มาก่อนนะครับฉากต่อสู้ทุกอย่างเยี่ยมมากเลยนะครับแต่ไม่ใช่แค่ฉากต่อสู้การใช้ปืนก็ดีมากเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่ Chris Hemsworth ใช้ก็ดูถูกต้องนะครับผมวิธีใช้ปืนอย่างเช่นเสียงเวลา Chris Hemsworth เขาใช้รู้สึกว่าในหนังเขาจะใช้ AR-15 สักแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ติด silencer แต่มันไม่ได้เงียบพิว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 นะ เวลาเขายิงเนี่ยมันก็เสียงดังนะครับผมแต่มันก็เงียบลงไปนิดนึงนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ silencer หรือ suppressor มันไม่ได้ทำให้ปืนเงียบนะครับผมแต่มันทำให้ปืนเงียบลง ก็ถือว่าโชว์ตรงนี้ได้ดีนะครับฉากต่อสู้ดีฉากยิงดีเอออีกอย่างที่ผมชอบมากคือช่วงนี้นะครับผมได้ไปเรียนการต่อสู้แบบมีดนะครับแล้วก็ในเรื่องนี้มันมีฉากสู้แบบมีดอันหนึ่งนะครับที่เทคนิคอันหนึ่งที่ผมเห็นที่การที่เขาเอามีดออกจากมือศัตรูครับผมเป็นเทคนิคที่อาจารย์ผมได้สอนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับเหมือนกับว่านักแสดงทีมงานทุกคนได้ศึกษาการต่อสู้การยิงปืนมาดีนะก็ถือว่าแอคชั่นทุกอย่างดีเลย แต่หนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้perfect นะครับเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเป็นผู้กำกับ stunt อยู่แล้วนะครับฉากดราม่าต่างๆ หรือว่า การพัฒนาของตัวละครเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ perfect เท่าไหร่ มันจะมีช่วงหนึ่งตรงกลางๆหนังนะครับผมตอนต้นแล้วกัน แล้วก็ตอนต้นก็กลางหนังที่มันไม่ได้บูมากนะครับผมเป็นการคุยกัน ช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนิดนึง ดราม่าของเรื่องนี้มันไม่ได้ดีมากๆ Chris Hemsworth เล่นดีมากนะครับ Chris Hemsworth เล่นดีตลอดเวลา แล้วนี่คือเรื่องแรกที่เราเห็น Chris Hemsworth ได้ใช้สำเนียงจริงของเขานั่นก็คือสำเนียงออสเตรเลียของเขานะครับที่ผ่านมา Chris Hemsworth นะครับผมเขาจะใช้สำเนียงอเมริกันหรือสำเนียงอังกฤษนะครับผมอย่างเช่นในตอเขาก็จะใช้สำเนียงอังกฤษนะครับผมแล้วก็ในหนัง 12 Strong เขาก็ได้ใช้สำเนียงอเมริกันแล้วก็หนังอื่นเขาจะใช้สำเนียงอเมริกันนี่เป็นหนังเรื่องแรกนะครับที่ผมเคยดูที่เขาใช้สำเนียงออสเตรเลียเขานะครับน่าจะสบายใจเขานะครับสามารถใช้สำเนียงที่เขาคุ้นเคยได้ ก็ถือว่าการแสดงทุกอย่างโอเคหมดไม่ได้มีอะไร perfect มาก แต่อย่างที่บอกไปดราม่าของเรื่องนะครับผมหรือว่าการพัฒนาตัวละครก็มีค่อนข้างน้อยเลย เด็กคนนี้นะครับผมที่เป็นเด็กแขกที่ Chris Hemsworth ต้องมาช่วยก็เล่นพอใช้ได้ เกร็ดอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับของเรื่องนี้คือว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่บังกลาเทศใช่ไหมครับหรือว่าเกิดขึ้นที่อินเดียอะไรประมาณนั้นตอนแรกเขาก็อยากไปถ่ายที่บังกลาเทศหรือที่อินเดียแต่เขากลัวว่าคนมุงเนี่ยจะมามุงมากเกินไปเขาก็เลยตัดสินใจมาถ่ายที่เมืองไทยครับใช่แล้วครับหนัง Extraction ประมาณ 80% ถ่ายที่เมืองไทย หลายคนนะครับผมอาจจะเห็นประมาณปีกว่าๆหรือว่า 2 ปีเนี่ยจะมีรูปกับ Chris Hemsworth ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอย่างเช่นเพื่อนๆผมนะครับผมที่เป็นพวกแฟนพวกซูเปอร์ฮีโร่อะไรพวกนี้ก็ได้ถ่ายรูปกับ Chris Hemsworth ค่อนข้างเยอะเลยผมก็งงว่าทำไม Chris Hemsworth ถึงมาเที่ยวที่เมืองไทย สรุปว่าไม่ได้มาเที่ยวนะครับผมมาถ่ายหนังเรื่องนี้เองนะครับนั่นก็คือเรื่อง Extraction
How good's the traffic in Bangkok, boys? Shut up, I hate traffic.
โดยรวมแล้วนะครับผมรู้สึกว่าหนัง Extraction นะก็เป็นหนังที่ดีนะครับผมฉากบู๊มันมากเลย แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันขาดช่วงดราม่าหรือว่าการพัฒนาตัวละครนะครับผมเอาอย่างเช่นตัวร้ายแล้วกันตัวร้ายเรื่องนี้เหมือนกับปูมาว่าจะน่ากลัวมากเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือมองพระเอกไกลๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะแล้วก็การพัฒนาของพระเอกก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกับจะมีปูว่าจะมีปมของพระเอก แล้วก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรจุดสำคัญของหนังมากก็เลยถือว่าดราม่าหรือการพัฒนาตัวละครของเรื่องนี้ก็น้อยหน่อยนะครับถ้างั้นถ้าถามเต็ม 10เนี่ยผมให้คะแนนกี่คะแนนนะครับผมให้ 7.5 แล้วกัน เพราะว่าฉากบู๊ที่มันมากๆ ผมว่า Extraction ก็เป็นหนังอีกเรื่องที่เป็น Netflix Original หมายความว่า Netflix เขาทำเองเลยนะครับ ด้วยทุนประมาณ 65 ล้านเหรียญ US นะครับผมแล้วก็ทำมาได้ดีเลย ช่วงแรกๆที่ Netflix เขาทำหนังนี้มันจะเป็นหนังอินดี้ซะค่อนข้างมากนะครับผมช่วงหลังนะครับเริ่มมีหนังบู๊ที่อลังการมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนัง Triple Frontier นะครับผมหรือว่าหนัง Six Underground ที่ Michael Bay ทำให้กับ Netflix แล้วก็หนังเรื่องนี้นะครับผมเรื่อง Extraction ดูว่า Netflix เนี่ยเขาจะมาในทางนี้ทำหนังอลังการหนังสงครามมากขึ้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับโอเค ถ้าใครยังไม่ได้ดู Extraction นะครับก็แนะนำนะครับสามารถไปดูได้เลยบน Netflix ขอบคุณมากนะครับที่มาดูวิดีโอนี้ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด LIKE กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าอยากให้รีวิวอะไรบ้าง อยากให้ทำ list เกี่ยวกับหนังอะไรบ้าง อยากให้รีวิวอุปกรณ์อะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango เรามีเสื้อนะครับเรามีซองปืน custom แล้วตอนนี้อย่าลืมนะครับเรามี Mask Team Tango อีกด้วยนะครับลิงก์ทุกอย่างอยู่ข้างล่างนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคราวหน้ากับ Slow Smooth Smooth is Punani Peace.